ว้าว สวยจัง ผ่อนได้ด้วย โทรศัพท์ก็ผ่อนครบแล้ว แม่ค้ายังไม่ส่งมาให้เลย แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปคืนลีลา
ออมสิน อย่า เฮ้ย ออมสิน เธอเป็นอะไรมากไหม บอกเราได้นะ
เราขอโทษนะที่ยืมเงินไป เราคงไม่ได้คืนแล้วล่ะ เราโดนหลอกแล้ว เราขอโทษนะ
เพิ่งคิดมากสิ ทุกๆ ปัญหาต้องมีทางแก้นะ เธออย่าเพิ่งอายเพื่อนไปเลย
เราขอ
ออมสิน อย่า ออมสิน อย่า ออมสิน อย่า ออมสิน ออมสิน ออมสิน
ขอบใจนะลีลา เธอคือเพื่อนรักของฉันจริงๆ เราไปเรียนกันเถอะ ดีนะเป็นเพียงแค่ฝันร้าย อย่าให้ฝันร้ายนี้ไปเกิดกับใครเลยนะ ว้าว ว้าว ว้าว